มาสวัสดีครับร้าน B_racing นะครับผม อยู่นนทบุรีซอยเรวดี63อ่ะ คันนี้เป็นรถเพื่อนผมเองก็ส่งจากทริปเมื่อวานครับที่ไปเยาวราชกันมาคันนี้เลยเกิดเซียนอยากขี่กันบ้างมา เช็คความพร้อมครับสรุปไม่ได้ทำอะไรครับก็ล้างคาบูอย่างเดียวครับ ล้างคาบูแล้วก็เป่าๆชุดข้างให้นิดนึงอะไรประมาณนี้ครับเป็นลูก47ครับ ชักเดิมแล้วก็เป็นคาบูใหญ่ ท่อ V8 มา ชุดข้างเต็มที่เป็น Honda Dio Baja ครับตรงรุ่นครับ สีแท้สเปคแท้หมดทุกอย่างครับผม คาบูเป็นอย่างนี้ นี่ครับโช้คตัวนี้ก็ตั้งแต่เมื่อผมขายเปิดร้านแรกๆครับ 3-4 ปีที่แล้วครับผม คันนี้อยู่กับเรามาหลายปีแล้วครับจะเห็นรูปคันนี้อยู่ในหลายๆรูปนิ่งอะนะที่ผมมีอยู่จอดในร้านมั่งจอดอะไรมั่งก็มีคันนี้แหละครับที่มีอยู่เป็นหนึ่งในนั้นครับผม เป็นรถของเพื่อนผมเองเจ้าแว่น อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูว่ามันประมาณไหน เร้าใจขนาดไหน สตาร์ทอัพก่อนนะครับ เงียบดีไหม ปุ๊บ ตุ้มเสียงดูดีชอบมากคันเร่งเบามือแบบ บิดมาบิดมาก็สนุกสนานกันดีครับนี่ครับข้อเสียของ V8 ครับ V8 แท้แต่ก็3 ปีไปแล้วก็สนิมแดกเหมือนกันครับผม ชุดข้างดูดีสมบูรณ์ก็ สเต็ปนี้ก็ยังทำกันอยู่ครับแต่เดี๋ยวในสมัยนี้คือต้องมีชักกันแล้ว เพราะว่าใน3 ปีที่แล้วเนี่ยข้อวงข้อเหวี่ยงก็ยังมีราคากันอยู่ครับเราก็ทำกันแบบประหยัดประหยัดนะ เนี่ยทำไปทำมาก็ได้สเต็ปนี้ออกมาก็วิ่งได้ดีครับวิ่งได้เป็นร้อยเหมือนกันอ่าฮะ ขี่ก็ สนุกสนานชอบมาก อันนี้นี่คลัตช์จับดีมากนะครับยกล้อเลย <laughs> นี่ก็ ไงไม่เจอหน้ากันมาตั้งนาน ก็ คิดถึงอยู่ครับเนี่ยครับก็ เดี๋ยวไว้ออกทริปรอบหน้าก็จะเจอเจ้าเนี่ยครับนกฮูกน้อยครับ Baja มี 4,000 คันในโลกครับแบบนี้ แต่อยู่เมืองไทยโคตรเยอะเลยเห็นมีกันทุกคนเลย ทุกร้านต้องมี Baja <laughs> ประมาณเนี้ยครับใครชอบใครก็ FC Baja กันไปครับผมนะฮะก็วันนี้ก็มีแค่นี้ครับล้างคาบูอย่างเดียวก็ติดเครื่องได้ครับรถสมบูรณ์ดีอยู่แล้วครับคันนี้เคยออกทริปมาแล้วครับ ฟิตเครื่องใหม่ก็ไม่ได้ฟิตได้เลยก็ล้างคาบูอย่างเดียวไม่รู้จะเก็บตังค์มันยังไงเหมือนกันโอเคขอบคุณครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้าครับกับเจ้านกฮูกน้อยครับ Baja โอเคขอบคุณครับ